หลังผ่านช่วงปวดตับกับความสัมพันธ์ของสโตลาสกับบลิสมา อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะจบนะครับ เราไปลุยกันต่อ เอาให้มันตุยกันไปข้างหนึ่งเลยก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ เรื่องราวในช่วงท้ายจะเปิดมาที่คฤหาสน์ของอาเดลฟัส พี่ชายของสเตลล่าที่เราจะเห็นสองพี่น้องนั่งเสวยสุขกัน และเยาะเย้ยสโตลัสที่ถูกเจ้าอิมชั้นต่ำทำร้ายจิตใจซ้ำไปซ้ำมา จริงๆ เรื่องมันก็จะไม่มีอะไรหรอกนะครับ แต่สเตลล่านั้นดันหลุดพูดเรื่องที่บลิสหลอกใช้สโตลัสเพื่อจะได้เอาคัมภีร์กริมมัวมาใช้ ซึ่งตัวอาเดลฟัสพอได้ยินแบบนั้นแกก็ตกใจ อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมไม่รีบบอกเลยเนี่ยแบบนี้มันเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะเราต้องการจะกำจัดสามีเธอมาตลอดไม่ใช่เหรอถ้าบอกตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัวแบบนี้แล้ว ให้ศาลตัดสินลงโทษมันแล้วเราก็ได้สมบัติมาครองเลย แค่เนี้ยก็จบและสองพี่น้องก็เลยเลือดร้อนตีกันอยู่พักหนึ่งแต่ก็สมานฉันท์กันได้เพราะเรื่องผลประโยชน์นั่นแหละขณะเดียวกันทางด้าน ไอ เอ็ม พี ก็ไม่ได้รู้อิโนอิเน่อะไรบริสกำลังตามหาเด็กฝึกงานมาช่วยงานอยู่แต่ออฟฟิศกลับถูกปีศาจยมทูตหลายตนมากๆมาอ่านหมายจับในข้อหาที่พวกเขาฝ่าฝืนกฎของปีศาจแถมไม่ได้ถูกเรียกตัวคนเดียวด้วยนะครับแต่เป็นพนักงานทุกคนเลยอีกด้วยงานเข้าแล้วไงและด้วยความกลัวสุดขีดทุกคนก็เลยรีบซ่อนตัวและทำลายหลักฐานทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้งานนี้ถ้าถูกจับมีสิทธิ์โดนประหารสถานเดียวแน่บิสก็เลยพยายามเอาหุ่นตัวหลอกมาเบนความสนใจและตัวเองกับลูกทีมจะหนีไปอีกทางแต่สุดท้ายแล้วก็หนีไม่รอดทุกคนถูกจับมาขึ้นศาลแห่งนรกที่จะมีอะไรรออยู่ข้างหน้าบ้างก็ไม่รู้โดยในช่วงต่อไปนี้ขอเตือนทุกคนเลยว่ามันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์มากมายรอทุกคนอยู่นะครับเพราะในซีนที่ต้องมาขึ้นศาลเนี่ยเราจะได้เจอกับโคตรมหาตัวละครที่หลายคนรอคอยกันไม่ว่าจะเป็นเลเวทานเวลเฟกอร์หรือกระทั่งวาสโกราชวงศ์อาสโกเอเชียตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวใน อี พี นี้เป็นครั้งแรกและแน่นอนไฮไลท์ของตอนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผู้นำนรกจอมปลอมที่ยกตนเป็นใหญ่หลังลูซิเฟอร์เจ้าแห่งนรกละทิ้งหน้าที่ของตัวเองไปและเรากำลังหมายถึงหนึ่งในเจ็ดบาปผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างซาตานนั่นเองซึ่งตัวละครเหล่านี้ก็จะมีบทบาทสำคัญในตอนต่อๆไปของ Helluva Boss ต่อจากนี้อย่างแน่นอนครับเพียงแต่จะมาในรูปแบบไหนยังไม่มีใครทราบเผลอๆเราอาจจะได้เห็นพวกนี้ในจักรวาลคู่ขนานอย่าง Hazbin Hotel ก็เป็นได้เพราะดูๆแล้วซาตานเนี่ยอำนาจพลังน่าจะพอตัวเลยแต่ก็เออพอๆกับความขี้โม้ด้วยนะครับในซีนที่ศาลนี้จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างอาเดฟัสกับบลิสที่ต่างก็ต้องต่อสู้เพื่อฝ่ายของตัวเองโดยก็จะมีซาตานเป็นศาลสูงสุดที่คอยตัดสินทุกอย่างฝั่งของบลิสนั้นเขาพยายามบอกว่าเขาใช้คัมภีร์อย่างถูกต้องนะมีใบอนุญาตแถมสโตลัสก็เป็นคนอนุญาตให้ใช้เองด้วยแต่ทางอาเดฟัสนั้นแก้ต่างว่าบลิสหลอกใช้เขาและบังคับให้สโตลัสทำแบบนั้นขณะเดียวกันนั่นเองทางวาสโก เพื่อนสนิทของสโตลาสก็จะช่วยส่งเสริมบลิสไปในทางบวกอีกด้วย แต่ทว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคำพูดของอาเดฟัสที่เป็นถึงอาร์สโกเอเชียนั้นย่อมมีน้ำหนักมากกว่าบลิสที่เป็นแค่อิมปีศาจชั้นต่ำอยู่แล้ว ถึงขนาดที่ตัวของอาเดฟัสเนี่ยเบิกตัวพยานอย่างสไตรเกอร์ที่ทุกคนต่างก็รู้ว่ามันเลวมาขึ้นให้การแล้วบอกว่าบลิสมีแผนจะสังหารสโตลาสซะงั้น แล้วศาลที่นำโดยซาตานนั้นก็เชื่อด้วย เพราะพี่แกอยากจะให้คดีมันจบไวๆจะได้ไปกินอาหารกลางวันเร็วๆนั่นเองทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ฝั่งของบลิสเสียเปรียบอย่างมาก แม้ว่าทางควีนบีหนึ่งในเจ็ดบาปจะช่วยยืนยันว่าในงานปาร์ตี้เธอเคยเจอกับบลิสอิมตัวนี้มาก่อนแล้ว เจ้าอิมตัวนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ แต่มันก็ไม่เป็นผลครับ เพราะถูกพวกเจ็ดบาปที่เกลียดปีศาจชั้นต่ำมาคอยขัดขวางอยู่เรื่อยทำให้ซาตานที่กำลังโมโหหิวจัดๆและอยากให้ทุกอย่างมันจบไวๆเลยตัดสินการพิจารณาคดีครั้งนี้ด้วยการสั่งให้บลิสและลูกเรือทั้งหมดที่เป็นปีศาจชั้นล่างที่สุดต้องโทษประหารชีวิตแบบไม่สนใจใยดีในข้อหาที่เอาคัมภีร์กริมัวไปใช้อย่างผิดกฎหมายและยังมีแผนลอบสังหารอาร์สโกเอเชียร่วมอยู่ด้วยการประหารครั้งนี้จึงต้องเกิดขึ้นและถูกถ่ายทอดไปทั่ววงแหวนทั้งเจ็ดของนรกเพราะมันเป็นคดีที่ร้ายแรงมากๆอีกด้วยแต่จนแล้วจนรอดบลิสตัดสินใจขอร้องให้ซาตานรับฟังเขาครั้งสุดท้ายด้วยการบอกว่าเขาทำผิดแค่คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวด้วยถ้าจะเชือดไก่ให้ลิงดูก็จบที่เขาคนเดียวพอลูกเรือคนอื่นไม่เกี่ยวบลิสก็เลยจะเป็นคนเดียวที่จะถูกประหารในครั้งนี้เรียกว่าได้ใจทั้งทีมงานแล้วก็คนดูมากๆแต่มันจะจบแบบนี้จริงๆเหรอฉันรักพวกนายนะน้ำตาของบลิสหยดลงที่พื้นเรียกว่าเตรียมใจมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าอึดใจก่อนที่บลิสจะถูกตัดคอเนี่ยขนนกที่เราคุ้นเคยก็ร่วงลงมาต่อหน้าเขาและใช่เลยครับสโตลัสปรากฏตัวขึ้นและดักดาบของยมทูตเอาไว้พร้อมตัดโซ่ที่พันธนาการบลิสออกจนหมดและจะขออธิบายเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเองผ่านบทเพลงที่ชื่อว่า Mastermind เหมือนกับชื่อตอนโดยเนื้อเพลงมันจะเป็นอะไรที่ปวดตับแล้วก็เจ็บใจมากๆเลยครับเพราะสโตลัสต้องการจะสารภาพทุกอย่างหากแต่มันเป็นคำโกหกที่จะช่วย save บลิสเอาไว้และเขาจะขอรับผิดชอบเองทั้งหมดด้วยการบอกว่าเขาเองนี่แหละเป็นผู้ควบคุมหรือก็คือ Mastermind เป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังที่สั่งให้บลิสใช้งานคัมภีร์ทั้งหมดเองซึ่งไอ้คำโกหกของสโตลัสเนี่ยทำให้บลิสพ้นทุกข้อกล่าวหาทันทีแต่สโตลัสจะถูกประหารแทนบ่งบอกได้เลยว่าสโตลัสนั้นรักบลิสจริงๆเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไขและเขาพร้อมเสียสละตัวเองเพื่อรักครั้งนี้ได้ด้วยซาตานในฐานะศาลสูงสุดรู้สึกผิดหวังอย่างมากที่สโตลัสกระทำแบบนี้ลงไปแต่ขณะเดียวกันพี่แกก็แฟร์พอเพราะสโตลัสนั้นเป็นถึงราชวงศ์การจะสั่งประหารเขาคงจะเสียดายชีวิตแย่แล้วจู่ๆพี่แกก็หัวเราะออกมาเพราะเขาไม่คิดจะประหารตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ก็จำเป็นจะต้องลงโทษด้วยการสั่งปลดทุกสถานะตำแหน่งและราชสมบัติทั้งหมดให้สโตลัสกลายเป็นปีศาจธรรมดานับตั้งแต่นี้ไปอีกร้อยปี และแต่งตั้งให้อาเดฟัสเข้ามาแทนที่สโตลาสจนกว่าเขาจะพ้นโทษหรือจนกว่าออกเตเวียลูกสาวของสโตลาสจะโตมารับตำแหน่งแทนนั่นเองเรียกว่าเป็นบทสรุปจบของคำพิพากษาของซาตานที่ก็ make sense มากๆถ้าเทียบกับความโมโหหิวช่วงแรกเอะอะก็จะประหารอย่างเดียวนะซึ่งก็บ่งบอกได้ชัดเจนอีกอย่างว่าจริงๆแล้วตัวของซาตานจอมหัวร้อนเนี่ยพี่แกก็ดูจะมีเหตุผลอยู่เหมือนกันทำให้ตอนนี้สโตลัสกลายมาเป็นปีศาจทั่วไปที่ต้องใช้ชีวิตท่ามกลางพลเมืองปีศาจในนรกไปเรียบร้อยแล้วซาตานก็สั่งปิดศาลเพราะพี่แกจะรีบไปกินข้าวกลางวันทันทีเป็นนันจบการพิจารณาคดีในครั้งนี้ลงแบบนี้แหละครับในตอนนี้สโตลัสมีสถานะไม่ต่างกับอิมชั้นต่ำเลยระหว่างทางกลับก็จะถูกพวกที่หมั่นไส้คอยสาดน้ำสาดอะไรมาใส่ตลอดเพราะพี่แกเคยเป็นถึงราชวงศ์นั่นแหละแต่ก็จะมีบริสคอยดูแลอยู่ไม่ห่างและพาเขาเข้ามาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์รูหนูที่ถึงมันจะเล็กแต่ก็อบอุ่นมากๆแถมภาพที่ทำให้คนเป็นพ่อที่ไม่เคยได้รับความรักจากลูกน้ำตาแตกเลยก็คือซีนที่ลูน่ากอดกับบริสทั้งที่ไม่ได้เป็นพ่อลูกแท้ๆกันด้วยซ้ำทำให้พี่แกเนี่ยหวนย้อนไปถึงตัวเองกับออกเตเวียที่เคยรักกันก็จริงแต่ตอนนี้หลายๆอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วและหลังจากนี้แหละครับสโตลาจะต้องเผชิญกับชีวิตที่แสนจะธรรมดาและมันเป็นชีวิตจริงๆที่ปีศาจทุกตัวต้องเจอนั่นเองบอกเลยว่าเขาจะได้เรียนรู้อะไรอีกมากมายกับชีวิตที่ต้องอยู่กับพวกอิมพวกนี้นั่นเองแหละครับ หลังจาก อี พี ที่สิบเอ็ด หรือว่าตอนที่แล้วสโตลัสนั้นได้ตัดสินใจทำเรื่องไม่คาดคิดด้วยการ save ชีวิตของบริสแต่ตัวเองกลับถูกซาตานพิพากษาให้พ้นสภาพจากการเป็นเจ้าชายแห่งอาสโกเอเชียแถมยังถูกแบนเป็นเวลา หนึ่งร้อย ปีถ้วนจากราชบัลลังก์ตอนเนี้ยเขาไร้ซึ่งพลังไร้ซึ่งอำนาจสูญเสียทุกอย่างกลายมาเป็นปีศาจง่อยๆตัวหนึ่งไปเรียบร้อยแต่ทว่าความโชคดีของเขาคือการมีบริสอยู่ข้างกายสโตลัสนั้นตื่นขึ้นมาในอพาร์ตเมนต์กับหวานใจที่กำลังทำอาหารเช้าให้กินอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเขาเองสิ่งแรกที่น่าแปลกสำหรับเจ้าชายเลยก็คือตัวเขานั้นโอบล้อมไปด้วยม้าที่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เจอม้าเต็มไปหมดอะไรมันจะชอบขนาดนั้นเนี่ยสโตลัสก็ได้แต่สงสัยแต่บริสนั้นทำทีเหมือนว่าเรื่องราวการชอบม้าของเขาเนี่ย backstory มันจะดู dark มากๆอะไรทำนองนั้นแต่พี่แกก็เลือกจะไม่ตอบและปล่อยให้เป็นปริศนาอยู่แบบนั้นแหละเอาเป็นว่าชอบม้าก็พอละสโตลัสก็เลยไม่ถามต่อและเอื้อมมือไปหยิบอะไรบางอย่างบนหิ้งที่เคยมือในทุกๆเช้าซึ่งสิ่งสิ่งนั้นมันไม่อยู่แล้วเพราะที่เนี่ยมันไม่ใช่ปราสาทหลังเดิมของเขาที่เสียไปอีกแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมีบอกนะครับว่าสโตลัสเขาหาอะไรอยู่นะครับในซีนต่อมาเราจะเห็นบลิสทำ breakfast มาให้เจ้าชายนกกินสิ่งที่น่าสนใจคือพี่แกจะไม่กินไข่ครับเพราะว่าเป็นต้นกำเนิดมาจากนกที่เป็นสัตว์ปีกถ้าให้กินมันก็อารมณ์เหมือนคนกินคนนั่นแหละแต่ถึงจะแม่งๆไปหน่อยสุดท้ายพี่แกก็ยอมกินจนได้ไม่งั้นต้องอดตายชัวร์เพราะตามปกติแล้วเนี่ยมันจะมีคนใช้คอยทำอาหารที่ถูกหลักโภชนาการให้เขากินอยู่ตลอดแต่เนี่ยไม่มีแล้วก็คงต้องทำใจ แต่อย่างน้อยบลิสก็ได้รู้ว่าสโตลาสนั้นอยากกินหนูย่างบลิสแกก็เลยดีใจและรีบจะไปจับมาให้เลยตรงเนี้ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเราจะเห็นข้างในในตาของสองปีศาจด้วยที่จะสื่อถึงความจริงใจและความสนใจในตัวกันและกันด้วยนะครับตรงเนี้ยสำคัญมากๆนะในแง่ของการสื่อสารอารมณ์นะครับแต่ว่าพอสโตลาสพูดถึงหนูย่างมาปุ๊บเนี่ยเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยออกเตเวียลูกสาวเขาชอบกินหนูนี่นะเลยรีบโทรกลับไปหาทันทีป่านเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงบ้างแล้วเพราะตั้งแต่ถูกแบนมาเขาก็ยังไม่ได้โทรหาลูกเลยแต่พอกดต่อสายไปสักกี่รอบเวียก็ไม่ยอมรับสักทีพี่แกก็ได้แต่เศร้าเสียใจว่าลูกคงเกลียดเขาไปแล้วหรอมั้งจนเราได้มารู้ทีหลังว่าเวียเนี่ยดีใจมากๆที่สโตลัสโทรกลับมาหาแต่กลับถูกสเตลล่าผู้เป็นแม่กับเจ้าอาเดฟัสขัดขวางและสกัดดาวรุ่งอยู่ตลอด feel แบบละครคุณธรรมอะไรแบบนั้นเลยขณะที่ด้านของสโตลัสพี่นกแกก็ได้แต่ถอนหายใจนั่งซึมบลิสก็เลยถือโอกาสชวนสโตลัสออกไปเปิดหูเปิดตาในโลกของเราอิมกันบ้างดีกว่าในซีนนี้เราก็เลยจะได้เห็นวิถีชีวิตของปีศาจรากหญ้ามากมายเลยโดยเฉพาะการวิ่งราวของถนัดของบลิสเนี่ยทำเอาสโตลัสถึงกับไปไม่เป็นนี่คือสิ่งที่พวกไม่มีเงินเขาทำกันเหรอซึ่งแน่นอนมันเป็นสิ่งที่สโตลัสแห่งอาร์สโกเอเชียผู้สูงส่งไม่เคยได้สัมผัสมันมาก่อนนะครับเขาก็เลยต้องปรับตัวอย่างหนักพลางได้แต่กังวลว่าลูกสาวทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์ของเขาอ่ะหลังจากพาไปเที่ยวเล่นมาบลิสก็เดินมากล่าวคำอวยพรกับสโตลัสเนื่องในวันนี้มันเป็นคืนวันซินสมัสเทศกาลสำคัญของเหล่าเฮลบอร์นปีศาจแต่กำเนิดที่จะออกมาเฉลิมฉลองกันตามธรรมชาติของแต่ละสายพันธุ์คือพูดง่ายๆนะครับซินสมัสนั้นมันคือศัพท์ที่บัญญัติใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะกับจักรวาลของเฮลบินเลยและในมุมของมนุษย์ในโลกคนเป็นของเราเนี่ยซินสมัสมันก็คือคริสต์มาสดีๆนี่แหละเพียงแต่ที่นี่จะถูกเปลี่ยนเป็นซินสมัสเท่านั้นเองและก็จะมีการเฉลิมฉลองแค่เฉพาะเฮลบอร์นด้วยนะครับพวกอาร์สโกเอเชียขึ้นไปจะไม่มีเพราะพวกเขานับถือลูซิเฟอร์ขณะที่พวกปีศาจบาปที่อยู่เหนือปีศาจแต่กำเนิดขึ้นมาหน่อยก็จะมีคริสต์มาสของตัวเองก่อนจะตุยลงมาอยู่ในนรกอยู่แล้วนั่นเองในเทศกาลซินสมัสเราจะเห็นบลิสพาสโตลัสมาฉลองที่ออฟฟิศ ไอ เอ็ม พี ที่มิลลี่กับม็อกซี่กำลังฟาดฟันกันอย่างเมามันคือเรียกว่าก่อความรุนแรงทุกรูปแบบใส่กันเพราะธรรมชาติของปีศาจที่เกิดมาจากแรดลิงจะเป็นพวกอารมณ์ร้อนอยู่แล้วเพราะงั้นในคืนวันซินสมัสการใช้กำลังเนี่ยแหละคือการเฉลิมฉลองสำหรับปีศาจที่เกิดมาจากวงแหวนแห่งความโกรธเกรี้ยวที่สุดแล้วเรียกว่ามีทั้งไล่ยิงทั้งไล่ตื้บกันยิ่งเจ็บยิ่งปวดก็ยิ่งมีความสุขซึ่งสุดท้ายทั้งสองก็จะมาจุ๊บกันและปิดท้ายด้วยปืนใหญ่จุกๆแบบนี้เลยขณะที่สถานการณ์ความเป็นอยู่ของสโตลัสนะตอนนี้เขาต้องกลายมาเป็นลูกจ้างจำเป็นที่ทำตำแหน่งเดียวกับลูน่านั่นแหละเพื่อแลกกับเงินค่าตอบแทนเพียงน้อยนิดจนอดคิดไม่ได้ว่านี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเนี่ยตกลงฉันกลายมาเป็นคนจนจริงๆแล้วใช่ไหมทำเอาเจ้าตัวถึงกับสติแตกไปพักหนึ่งเลยแต่สุดท้ายก็รวบรวมสติได้บ้างและรับสายจากลูกค้าที่ต้องการให้ ไอ เอ็ม พี ไปจัดการกับสามีในโลกคนเป็นให้ทีก่อนจะกลับมาร้องไห้น่าเวทนากับตัวเองต่อ แถมถ้าคิดว่าจะให้พักแล้วแล้วก็คิดผิดเลยเลยครับเพราะตัวลูกค้าปีศาจสาวตรงดิ่งมายังออฟฟิศและเชียงสามีเธอแบบยับๆว่าในคืนวันคริสต์มาสเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้เนี่ยหลัวของเธอควรจะมีความสุขกับลูกสาวให้มากที่สุดแต่เขากลับไปเสวยสุขกับผู้ชายอีกคนซะอย่างนั้นและมีแนวโน้มว่าจะนอกใจเธอที่ตกนรกมาแล้วด้วยซึ่งเหตุการณ์มันดูคุณคุณชอบกลใช่ไหมใช่ครับมันคือชีวิตที่คล้ายกับของสโตลัสเลยแหละไม่ว่าจะเป็นการทิ้งลูกสาวตัวเองหรือว่าจะเป็นการหนีไปฉลองกับผู้ชายคนใหม่เรียกว่าเรื่องราวของไอ้เจ้าลูกค้าคนเนี้ยทำมาสโตลัสถึงกับ hurt หนักกว่าเดิมน้อยใจโชคชะตากว่าเดิมอีกโดยที่เจลูกค้าแกก็จะยังขยี้ไม่หยุดด้วยความเจ็บใจอยู่แบบนั้นแหละในช่วงนี้เราจะได้เห็นพัฒนาการในตัวละครของบลิสด้วยนะครับที่ตอนแรกเขาจะไม่ยอมรับงานเพราะเห็นว่าเรื่องราวพวกเนี้ยมันดูจะตรงกับชีวิตของเขาเลยไอ้เจ้ามนุษย์คนนั้นมันก็คงมีเหตุผลของมันแหละแต่สุดท้ายเขาก็จะยอมรับงานทำให้มันจบจบไปเพราะบริษัทก็ร้อนเงินอยู่จะได้รีบกลับมาฉลองซินสมัสด้วยกันก่อนที่ภาพนั้นจะตัดมาที่ฝั่งของออกเตเวียลูกสาวของสโตลัสบ้างในมุมเนี้ยเรียกว่าเศร้าตับแตกไม่แพ้กันครับหลังจากที่เวียรู้ว่าพ่อของเธอที่เป็นที่พึ่งเป็นทั้งเพื่อนและก็เป็นทั้งพ่อได้จากไปแล้วและไม่เคยติดต่อกลับมาหาเธออีกเลยทำให้ออกเตเวียต้องทนทุกข์กับสภาพแวดล้อมในปราสาทที่เต็มไปด้วยความหดหู่ทั้งใบไม้ที่กรอบแห้งและเฟอร์นิเจอร์เก่าเก็บของโซลัสที่แตกหักและสึกหรอจากอำนาจน้ำแข็งของอาเดียฟัสที่เข้ามาครองตำแหน่งแทนเวียเดินตรงเข้าห้องไปและหยิบกีตาร์มาเพื่อบรรเลงความรู้สึกมันเป็นสิ่งที่อยู่ในก้นบึ้งของจิตใจที่อยากจะระบายออกมาเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้เป็นพ่อเคยทิ้งเอาไว้ให้โดยเราจะได้เห็นเวียเดินมาในห้องเสื้อผ้าเก็บตัวอยู่ในนั้นและหยิบรูปใบหนึ่งออกมาถ้าใครจำกันได้นะครับมันเป็นภาพตอนที่โซลัสอธิบายเกี่ยวกับดาราศาสตร์และจักรวาลให้กับเวียฟังในช่วงที่ลูกสาวฝันร้ายในตอนที่สองของ Helluva Boss ซีซั่นแรกนั่นเองแหละครับโดยในตอนนั้นเพลงที่โซลัสร้องให้เธอฟังมันจะมีชื่อเพลงว่า You Will Be Okay ซึ่งเป็นเพลงที่สโตลัสบอกกับลูกสาวเสมอว่าเขานั้นจะคอยปกป้องเธอไม่ห่างไปไหนแม้ว่านรกหรือจักรวาลจะดับสิ้นแม้ว่าเราจะต้องห่างไกลกันแค่ไหนเธอจะไม่เป็นอะไรและเขาผู้เป็นพ่อจะอยู่กับเธอเสมอแต่ทว่าในตอนนี้มันไม่ใช่อีกแล้วครับคำพูดเหล่านั้นเป็นคำโกหกจริงๆใช่ไหมเวียได้แต่คิดในใจและหยิบกีตาร์พรั่งพรูทุกอย่างออกมาภายใต้ชื่อเพลงว่า I Will Be Okay ซึ่งเป็นเพลงที่ต่อต้านความเชื่อมั่นของสโตลัสและยืนยันว่าเวียนั้นจะเติบโตไปโดยที่ไม่มีผู้เป็นพ่ออยู่ข้างๆอีกแล้วซึ่งมันเป็นเพลงที่น่าหดหู่หัวใจสุดๆเลยแหละครับ ในช่วงที่เพลงนั้นกำลังดำเนินไป ภาพก็จะพาเรากลับไปตอนที่เวียยังเป็นเด็กอีกครั้ง ตอนที่เธอยังมีสโตลัสอยู่ข้างๆ แต่ตอนนี้มันไม่มีอยู่แล้ว เขากลายเป็นเหมือนผีที่เธอจับต้องไม่ได้ คิดถึงเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเจอ โทรศัพท์สักสายก็ไม่มี ทั้งหมดนั้นเริ่มหล่อหลอมให้เธอกลายเป็นคนที่เกลียดชังพ่อของตัวเอง ไหนว่าพ่อจะอยู่กับหนูตลอด ไหนว่าพ่อจะไม่ทิ้งหนูไป เวลาที่เราเคยอยู่ด้วยกัน มันไม่มีความหมายเลยใช่ไหมซึ่งเราก็จะเห็นภาพดาวเคราะห์ต่างๆที่สโตลัสเคยเล่าให้กับลูกฟัง เริ่มแตกหัก พังทลายกลายเป็นอุกกาบาตร่วงหล่นลงมา สิ่งที่อยู่ในใจของเธอนั้นย่อยยับไม่มีชิ้นดีไปกับดวงดาวเหล่านั้นเรียบร้อย และต่อไปนี้เธอจะสัญญากับตัวเองว่าเวียผู้นี้จะเติบโตไปโดยที่ไม่มีพ่ออีกแล้ว และพ่อจะจดจำเธอได้เพียงแค่ชื่อเท่านั้น เราจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก สุดท้ายที่พ่อพูดเสมอว่าหนูจะต้องโอเคใช่ หนูจะโอเค แต่หนูจะเติบโตด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีพ่ออีกแล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือใจความสำคัญของเพลง I will be okay ที่สื่อความหมายตรงกันข้ามกับ You will be okay ที่สโตลัสเคยร้องปลอบใจลูกแบบคนละขั้วเลยนั่นเอง เรียกว่าใครดูช็อตนี้เราอินหรือตรงกับชีวิตของใครบ้างนะ มีตับแตกกันแน่นอนแหละครับโดยต่อจากนี้เนี่ยเรื่องก็จะให้เราเห็นเพิ่มเติมในมุมของเวียว่าสโตลัสนั้นแอบกินยาแห่งความสุขของเบลเฟกอร์อยู่ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงไอยาตัวเนี้ยมันก็คือยาต้านเศร้านั่นแหละ แถมไม่ได้กินแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่กินมาเป็นลังเลยต่างหาก ทำให้เธอตระหนักมาตลอดว่าเวลาที่ผ่านมาสโตลัสนั้นกินยาและต้องต่อสู้เพื่อรับมือกับภาวะซึมเศร้ามันนานมากๆแล้ว แม้ว่าจะไม่ใช่เหตุผลที่ลูกสาวอย่างเธอต้องมารับกรรมกับภาวะที่พ่อเป็นอยู่ก็ตามหลังจากนี้เรื่องก็จะตัดมาทางฝั่งของสโตลัสกันบ้าง เมื่อเรื่องได้เฉลยแล้วว่าสิ่งที่เคยชินที่สโตลัสทำทุกเช้าคือการกินยาต้านเศร้า แต่ตอนเนี้ยเจ้าตัวไม่มีมันแล้ว ก็เลยคุมสติไม่ค่อยอยู่ กระวนกระวาย มือไม้สั่น แล้วก็อยู่ไม่สุขด้วย แถมยังต้องมาเจอกับลูกค้าจอมประสาทที่เร่งจะให้ ไอ เอ็ม พี จบงานให้ได้ไวๆอยู่นั่นแหละ สุดท้ายพี่นกแกก็เลยทนไม่ไหวกับความปวกเปียกของร่างกายที่ไม่มีอำนาจพลังของอาร์สโกเอเชียเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็เลยตัดสินใจละทิ้งหน้าที่ช่างมันแล้วก็ได้วะ ใครจะทำอะไรไม่สนแล้วเว้ย ฉันจะไปหาลูกสาว ก็จะเปิดประตูบึ่งออกไปแบบ no care no สนใดๆทั้งนั้นขณะที่ด้านของแก๊ง ไอ เอ็ม พี พวกเขาข้ามมายังโลกคนเป็นอีกครั้งเพื่อมาจบงาน ซึ่งพอมาถึงเนี่ยพวกเขาก็ต้องอึ้งกับอากาศหนาวที่นี่ แถมมันยังมีการจัดเทศกาลแห่งความสุขที่เรียกว่าคริสต์มาสเหมือนกับซินสมาสในนรกของพวกเขาอีกด้วย ซึ่งเหตุการณ์มันก็ดูจะปกติเหมือนกับทุกๆภารกิจนั่นแหละครับ แต่รอบนี้กลับมีสิ่งผิดปกติคืออยู่ๆมิลลี่นั้นก็อ้วกออกมาซะงั้น แล้วเริ่มมีอารมณ์แปรปรวนแบบประหลาดประหลาดอย่างกับคนฮอร์โมนสวิงอะไรอย่างนั้นเลยบริสก็เลยสั่งให้ทีมงานรีบจบงานซะ แล้วเรากลับไปฉลองซินสมัสกันเถอะ แต่ถ้าว่าพอมาถึงบ้านเป้าหมายปุ๊บเนี่ยภาพตรงหน้าทำเอาทุกคนถึงกับทำอะไรไม่ถูก โดยเฉพาะบริสที่สายตาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ภาพภาพนั้นมันคือภาพของครอบครัวที่กำลังฉลองคืนวันแห่งความสุขด้วยกัน โดยก็จะมีลูน่ากับบิลลี่ตามมาสมทบทีหลัง ทั้งสี่ปีศาจนั้นมองครอบครัวนี้ด้วยความรู้สึกราวกับว่าจะมีความสุขไปกับพวกเขาด้วยยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งแน่นอนมันทำให้บลิสเกิดเปลี่ยนใจและจะไม่ทำอะไรกับพวกเขา เพราะภาพที่เห็นมันคือภาพของครอบครัวสุขสันต์ที่ประกอบไปด้วยเขาสโตลัสและเด็กๆอย่างลูน่ากับเวียอยู่ฉลองด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา สุดท้ายบลิสก็เลยทำไม่ลงและตัดสินใจจบภารกิจไปเราไปกันเถอะช่างมันละคืนนี้เราจะกลับบ้านกันบลิสสั่งล้มเลิกภารกิจเป็นครั้งแรกของเรื่องด้วยความเข้าอกเข้าใจ ซึ่งถือเป็นการพัฒนาตัวละครตัวนี้อย่างก้าวกระโดดจากปีศาจที่ไม่เคยสนพวกมนุษย์ในโลกคนเป็นเลย แต่ตอนนี้เขากลับมีสิ่งนั้นแล้ว ความรักและครอบครัวนั่นเองซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังเดินเข้าประตูกลับนรกไปเนี่ย เราจะเห็นมิลลี่เริ่มโวยวายอีกครั้ง และเกิดงองแงแบบไม่ทราบสาเหตุ ม็อกซี่เองก็ไม่เข้าใจว่าเธอเป็นอะไร หรือจริงๆแม้แต่มิลลี่เองก็ยังมึนๆว่าทำไมเธอถึงอารมณ์แปรปรวนแบบนี้ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็เข้าใจกันและกัน และก็เดินกลับเข้าประตูมิติไป ทิ้งให้คนดูสงสัยกลางทางว่า เอ๊ะ ไออาการที่อ้วกอยู่ตลอดกับอารมณ์แปรปรวนเนี่ย มันอาการของคนท้องชัดๆเลยนะ หรือว่ามิลลี่จะมีน้อง แล้วภาพก็จะตัดมาที่ออฟฟิศอีกครั้งครับ พวกบลิสกลับมาก็ไม่เจอสโตลัสแล้ว เจอแต่ไอ้ลูกค้าจอมประสาทที่ปากดีไม่เลิก แถมยังต้องมาเจอออกเตเวียที่เดินเข้ามาพอดี ซึ่งเธอก็จะเอายาต้านเศร้ามาคืนให้กับพ่อ แต่ไม่เจอพ่อซะงั้น ทีนี้ทุกคนก็เลยงงว่า อ้าว แล้วถ้าเวียอยู่นี่ สโตลัสมันหายไปไหนฟะ บลิสก็เลยนั่งคิดดีๆจนรู้ว่าสโตลัสจะไปที่ไหนได้ ซึ่งก็เป็นปราสาทเก่าของเขาที่ถูกอันเดลฟัสฆ่าไปแล้วนั่นเอง แล้วภาพทางฝั่งนี้ก็จะจบที่บลิสเตะไอ้เจ้าลูกค้าจอมประสาทกระเด็นตกตึกไปเลยนั่นเอง เรียกว่าช็อตนี้ไม่ง้อลูกค้ากันแล้วแหละครับ ตามไปง้อแฟนดีกว่า ก่อนภาพนี้จะตัดมาที่ฝั่งของสโตลัส เขาเดินตรงเข้ามาในบริเวณปราสาทเพื่อจะขอพบกับเวีย แต่กลับถูกเวทมนต์ของอันเดฟัสสกัดเอาไว้ ก่อนที่เจ้าตัวจะโผล่หน้ามาเยาะเย้ย พูดจายั่วนั่นนี่ โดยเฉพาะเรื่องที่ต้องสูญเสียอำนาจ และต้องอดเจอลูกเป็นเวลา หนึ่งร้อย ปี ซึ่งพอแตะเรื่องลูกปุ๊บเนี่ย สโตลัสที่แม้จะไม่มีพลังก็ตัดสินใจทำเรื่องที่ไม่คาดคิดและมันพีคมากๆครับ เขายกหมัดมาสวนกลับอันเดฟัสสปากเบี้ยว ก่อนจะขย้ำแล้วรัวหมัดใส่แบบไม่ยั้งระบายอารมณ์ แบบไม่สนสี่สนแปดใดๆ แถมยังเอารูปปั้นน้ำแข็งทุ่มใส่อีก ช็อตเนี่ยเรียกว่าได้ใจคนดูมากๆ อีตานี่มันสมควรต้องโดนแล้วแหละ แต่สุดท้ายอันเดฟัสที่โกรธจัดก็เลยปลดปล่อยพลังออกมา เอาคืนสโตลัส แล้วหวังจะจัดการกับเขาให้จบๆไป ไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับตำแหน่งของเขาก็ตามแต่ตูเหลืออดแล้วเว้ย ซึ่งสโตลัสเองก็ยอมรับชะตากรรมไปแล้วนะครับ แต่อยู่ๆกลับมีเสียงแว่วขึ้นมาว่า เฮ้เอลซ่า เอามือเย็นๆของแกออกไปจากก้นแฟนฉันได้แล้วเว้ย บลิสพูดขึ้นมาพร้อมท้าทายอำนาจแห่งราชวงศ์อาสโกเอเชีย แม้ว่าตัวเองจะเป็นแค่อิมผู้ต้อยต่ำเท่านั้น ช็อตการต่อสู้สุดมันก็จึงเริ่มต้นขึ้นครับ โดยเราจะได้เห็นทีมเวิร์กระหว่างครอบครัว ไอ เอ็ม พี หลายช็อตเลย ไฮไลท์มันจะอยู่ที่ลูน่าที่แปลงร่างเป็น Secondary Form เป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นร่างหมาป่าแบบเต็มตัว วิ่งสี่ขาและแข็งแกร่งรวดเร็วขึ้นมากๆ ขณะที่สโตลัสจะถูกอันเดียฟัสอัญเชิญมังกรน้ำแข็งและกินเข้าไปในตัวโดยที่ฝั่งของมิลลี่ก็จะถูกโจมตีและกระเด็นไปตกที่คลังอาวุธที่เต็มไปด้วยปืน และเนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกที่มิลลี่ที่อารมณ์แปรปรวนอยู่ และก็ทำตัวแปลกสุดๆเนี่ยเปิดใจใช้ปืนกับอาวุธระยะไกลแทนที่จะเป็น melee ตีใกล้ต่างๆ ส่วนม็อกซี่ที่เชี่ยวชาญปืนก็จะตามใจแฟนสลับไปใช้อาวุธตีใกล้แทนเช่นกันการต่อสู้ยกแรกนั้นจะจบลงที่ทีมงาน ไอ เอ็ม พี นำโดยบลิสช่วยเหลือโซลัสออกมาจากท้องมังกรน้ำแข็งได้สำเร็จ และก็มีซีนที่ทั้งคู่จุ๊บแสดงความรักกันด้วย แต่ในท้ายที่สุดแล้วปีศาจชั้นสูงก็มีพลังเหนือกว่าพวกเขาอยู่ดี และเปลี่ยนมังกรน้ำแข็งให้กลายเป็นมังกรสามหัวในตำนาน ก่อนจะเริ่มยกสองด้วยการสั่งให้จัดการพวกบลิสซะ ในช่วงเวลาสุดท้ายนี้เหล่าปีศาจเตรียมใจกับจุดจบมาแล้ว แต่กลับเกิดการหักมุมขึ้นเมื่อมีพลังสีม่วงดำกางม่านบาเรียปกป้องทั้งคู่เอาไว้ ก่อนจะโต้กลับไปแบบทีเดียว มังกรสามหัวก็สลายหายไปทันที และพลังนั้นไม่ใช่ของใครที่ไหนครับ มันคือพลังของผู้สืบทอดของเจ้าชายแห่งอาสโกเอเชีย ออกเตเวีย ลูกสาวของสโตลาสนั่นเอง และเมื่อออกเตเวียปรากฏตัวขึ้นมาปุ๊บ อันเดียฟัสก็เกิดหัวร้อนกระฟัดกระเฟียด เพราะคงทำอะไรต่อจากนี้ไปไม่ได้แล้วแหละ เจ้าตัวก็เลยเซ็งๆ และเดินกลับเข้าไปในปราสาท จบศึกครั้งนี้ลงณตรงนี้โดยที่ซีนต่อมานี้เนี่ยเราจะเห็นสโตลัสเดินเข้าไปกอดเวีย และบอกว่าเขาภูมิใจในตัวลูกมากๆ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้กลับทำหัวใจของเราคนดูแตกสลายไปเลย เหมือนกับน้ำแข็งก้อนนี้ที่แยกทั้งคู่ออกจากกันอย่างสิ้นเชิง ออกเตเวียไม่ใช่เด็กสาวลูกพ่ออีกแล้ว เธอจะไม่มีวันให้อภัยพ่อตัวเองที่ทอดทิ้งเธอไปกับผู้ชายคนอื่น พ่อสัญญากับหนูไว้ แต่พ่อมันก็เป็นแค่ไอ้ขี้โกหกซึ่งสโตลัสก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้โกหกนะ เขาตัดสินใจทำแบบนั้นในศาลเพื่อ save บลิส เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องทำ แต่ในมุมเวียเองเนี่ยมันก็มองไปได้เหมือนกันว่าพ่อเนี่ยยอมทิ้งราชรถและสมบัติเพื่อไปอยู่กับอิมตัวนั้น พ่อมันเป็นพวกไม่รู้จักพอ มีแค่เรามันไม่เพียงพอใช่ไหม พ่อไม่เคยรักแม่เลย พ่อไม่เคยรักหนู แต่พ่อรักมัน และก็ไอ้ยานี่ พ่อต้องการยานั่นแต่มันเป็นความผิดหนูเหรอที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ สโตลัสได้ยินแบบนั้นก็ใจสลายสิครับ แล้วพยายามจะยื้อเวียเอาไว้ ไม่นะ มันไม่ใช่แบบนั้นเลยลูก ลูกคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตพ่อมาเสมอนะ พ่อรักลูกมากๆ ให้พ่อได้อธิบายอะไรหน่อย ซึ่งแน่นอนทางฝั่งเวียหมดความไว้ใจให้กับสโตลัสเรียบร้อยแล้วแหละครับ ถ้าโกหกได้หนึ่งครั้ง มันก็จะมีครั้งต่อๆไปตามมาอีก ความเข้าใจผิดตรงนี้เริ่มทำลายความสัมพันธ์ของพ่อลูกลง ก่อนจะปิดท้ายด้วยประโยคสุดเจ็บใจที่ว่าเชิญไปได้เลย ไปใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงของพ่อตามสบายเลย ก่อนที่เวียจะเดินกลับเข้าปราสาทไปพร้อมเวทมนต์น้ำแข็งที่กีดกันสโตลัสออกจากลูกสาว และภาพที่เวียยืนหันหลังให้กับเขา ก็อาจจะกลายเป็นภาพสุดท้ายในรอบร้อยปีที่เขาจะได้พบหน้ากับลูกสาวก่อนที่ภาพทุกอย่างนั้นจะตัดไปครับ หลังผ่านเหตุการณ์สุดเลวร้ายมาบรรยากาศที่อพาร์ตเมนต์ก็เรียกว่าตึงจัดๆที่ยังดีที่คืนนี้เป็นคืนวันคริสต์มาสของเหล่าปีศาจน้อยพวกม็อกซี่ก็เลยจะมาฉลองที่นี่ด้วยกันซึ่งก็คงจะพอทำให้สโตลัสไม่ฟุ้งซ่านจนเกินไปหลังรับยาไปบ้างแล้วเลยนะโดยที่ฝั่งของมิลลี่นั้นเราจะเห็นเธอมาแอบในห้องน้ำและซื้อที่ตรวจครรภ์มาใช้ซึ่งผลปรากฏว่ามิลลี่นั้นรีบเดินออกมาบอกม็อกซี่ว่าเธอจะขอตัวไปคุยโทรศัพท์กับที่บ้านแป๊บหนึ่งโดยที่สายที่เธอโทรไปนั้นก็คือโทรไปหาแซลลี่เมย์ที่ตอนเนี้ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวในแรดลิงเลยที่ก็กำลังเฉลิมฉลองคืนวันคริสต์มาสอยู่ด้วยกันแต่ด้วยความที่มีเรื่องผิดใจกันมานิดหน่อยแซลก็เลยต้องมาแอบคุยคนเดียวและต้องฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก็ไม่รู้นะจากมิลลี่ว่าเธอกำลังจะมีน้องแล้วบอกเลยว่าช็อตเนี่ยตอนดูคือพีคมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นซีนที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยนะที่สุดท้ายแล้วคนที่มิลลี่เลือกจะโทรกลับไปก็ยังคงต้องเป็นแซลลี่เมย์ครอบครัวของเธออยู่อย่างน้อยเราก็ยังคงได้เห็นความสัมพันธ์ที่ดีของครอบครัวนี้แหละนะแต่ต่อจากนี้นะสิครับบิลลี่จะเอายังไงต่อกับชีวิตดีนะโดยที่เจ้าตัวเองก็จะเดินมาหาม็อกซี่แล้วไปฉลองกันต่อแต่ไม่ได้บอกความจริงเรื่องเธอกำลังจะมีม็อกซี่ตัวน้อยออกมาเดินเล่นขณะที่ทุกคนกำลังปาร์ตี้กันอยู่เนี่ยบลิสก็จะเหลือบไปเห็นสโตลัสยังคงตกอยู่ในอาการซึมเศร้าและเดินออกไปสูดอากาศข้างนอกเขาก็เลยตามไปและบอกกล่าวด้วยความเสียใจเรื่องออกเตเวียแต่สโตลัสก็เข้าใจดีและยอมแพ้กับโชคชะตาไปแล้วแถมยังบอกบลิสว่าไม่ต้องรู้สึกผิดนะการช่วยชีวิตนายคือสิ่งที่ถูกต้องที่ฉันควรทำในศาลแล้วมันเป็นการตัดสินใจของฉันเองทั้งหมดจุดเริ่มต้นมันก็มาจากฉันเองเนี่ยแหละและตอนนี้สโตลัสก็ยอมรับได้แล้วว่าเวียลูกสาวของเขาได้จากไปแล้วมันจะเป็นหนึ่งร้อยปีที่ฉันจะไม่ได้เจอหน้ากับลูกเธอก็จะค่อยๆลืมฉันไปอีกร้อยปีฉันคงจะกลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเธอไปแล้วแหละเรียกว่าสโตลัสนั้นยอมแพ้ต่อโชคชะตาแต่โดยดีซึ่งบลิสเองได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจทุกอย่างดีเพราะว่าน้องสาวฝาแฝดของเขาอย่างบาร์บี้ไวเออร์ก็เกลียดเขาเหมือนกันแหละหลังจากที่บลิสทำบางอย่างลงไปและแน่นอนเขาคิดถึงเธอทุกวันพอทั้งคู่สนิทกันมากๆมันเป็นความรู้สึกที่ขมขื่นใช่ไหมล่ะคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วนายก็ต้อง move on ต่อไปนะสโตลัสได้ฟังก็เข้าใจทุกอย่างดีแล้วเริ่มทำใจยอมรับได้แล้วและสุดท้ายแม้ว่าตอนนี้จะพาเราคนดูตับแตกกับเรื่องราวของพ่อลูกแต่ในแง่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็คืบหน้าไปไกลมากๆเช่นกันก่อนที่บลิสจะทำเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วยการชวนสโตลัสเต้นรำไปด้วยกันในคืนวันพระจันทร์ของนรกเต็มดวงซึ่งมันเป็นคืนแห่งความหลังที่ทั้งสองได้เจอกันครั้งแรกนั่นเองซึ่งความสูงของสโตลัสกับความเป็นอิมตัวน้อยของบลิสนั้นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรื่องนี้ครับบลิสยืนขึ้นไปบนราวบันไดและเต้นรำไปพร้อมกันอย่างมีความสุขพร้อมบทสนทนากุ๊กกิ๊กชวนฝันก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะกอดกันปิดจบตอนนี้ที่จะเป็นการพัฒนาตัวละครของบลิสกับสโตลัสไปอีกขั้นจากครั้งแรกที่เจอกันและคิดถึงแต่เรื่องอย่างว่า ตอนนี้แค่ขอแค่กอดกันและเข้าใจกันมันก็กลายเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ในคืนวันที่เจอเรื่องหนักๆมาได้แล้วและใช่ครับความรักนั้นสวยงามเสมอก่อนที่ตอนจบของ Helluva Boss ซีซั่นที่สองก็จะตัดจบลงที่ฉากฉากนี้นี่แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ part จบของซีซั่นที่สองบอกเลยว่าตับแตกใครที่ดูมาตั้งแต่แรกและอินสุดๆกับตัวละครนะบอกเลยว่าน้ำตาซึมเป็นหมาหงอยแน่ๆแล้วหลังจากนี้ซีซั่นที่สามจะมาตอนไหนก็ยังไม่รู้คงจะต้องค้างคาใจกันไปอีกสักพักเลยแหละแต่ยังไงถ้ามีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ Helluva Boss นะครับจะรีบมาบอกแบบด่วนจีเลยนะและก็อย่าลืมนะครับถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Helluva Boss ไม่ว่าจะเป็นการสรุปเรื่องราวหรือจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครและอะไรต่างๆภายในเรื่องฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับและถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากติดตามให้กับพวกเรา Tooney Tunes ช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ